กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุคนมาพ้อกันอีกแล้ว อ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มได้ตำเหลาทะเลเด้อพี่น้องเด้อตำเหลากับมีสายบัวมีอ่าข้าวโพดมีหยังหลายอย่าง อยู่ในนี่แหละพี่น้องเออวัตถุดิบหลายอย่างคักตำพึ่งแล้วนี่ ข้าวเช้าบ่าวเบิ้มเที่ยงกลัวแล้วพี่น้อง แดดไหลอีกตั้งห่างโอ้โหมามามาพี่น้องมาเจ็บแซ่บน้ำกัน ผักกะหลายหลากหลายมาเด้อป่าปุ้นทางบางบอน เอฟ ซี สุหมองสุบอนทางประเทศ ในประเทศก็มาแซ่บๆกับบ่าวเบิ้มเด้อทางอ่านบ้านโพนสบาดโพนสาดตึงซีหมู่ทางบ้านเสือก็มาน้ำเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกัน เนี่ยจัดหนักจัดเต็มพี่น้องกุ้งกับปลาหมึกใช่ไหม ว่างรถดำนึงนี่แหละว่าไป <laughs> มาแซ่บๆ ข้าวเหนียวห้องทองครับพี่น้อง อัน นี่ผู้ใดกินคือกับบ่าวเบิ้มบ่ ตำเหลากินก็ข้าวเหนียว อืม ผักกระเต็มยุ่นพี่น้อง อ่ะ อืม อร่อยมาก อืม งามหงเลย อืม เส้นกระปุ้น เส้นกระปุ้นบ่คือหมู <coughs> เส้นกระปุ้น สองเส้นอิ่มเลย <coughs> โอ้ย อืม ฉ่ำๆพี่น้อง อืม หัวกุ้ง ของมันแพง เบ้าถิ่มจะย่างพี่น้อง ต้องออกยำ อืม อืม ข้าวโพดจำๆพี่น้อง อืม มันต้องอย่างนี้ อืม สายบัว ทำในสายบัวอร่อยมากครับ ยังเหลือยังเหลือ บางคนดูดเอาพะนะ สายบัวเงา อืม ถามเป็นไงนึงพี่น้อง กินเบิดปะ อืม ไอ้ พริกกระใส่หลายเลยพี่น้อง วางสวนหนึ่ง อืม กุ้งอร่อยมากพี่น้อง หวานฉ่ำมาก ตำเหลาสูตรบ่าวเบิ้มพี่น้อง วัตถุดิบมีหยังแน่วะเดียว บ่าวเบิ้มมีพริกสดพริกแห้งด้วยพี่น้อง พริกสดพริกแห้งกระเทียม เอ่อ ผักหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อย ที่กิน แบบใบตั้งโอพี่น้อง แล้วก็ มีมะนาว มะกอก มะเขือเทศ มะเขือเทศมะเขือเลน อ่า แล้วก็มีสายบัว สายบัวมีข้าวโพด อืม แล้วก็มี ปลาหมึกกับกุ้งพี่น้อง บ่สูตรตายตัวเด้อพี่น้องไปมักแนวไหนก็จัดโลด สูตรบ่าวเบิ้ม จำบ่ได้บ่มีสูตรตายตัว มักหยังอยากหยัง ใส่ลงไปเลยพี่น้อง อืมเดือดซอง เดือดซองกับปุ่น โอ้โหของใจ อืม แดดคักเลยพี่น้องนะ เห็นปะ แดดแห้ง อืมบ้าผมใส่เส้นบักหุ่งแน่นี่เลยพี่น้อง เส้นมะละกอ อืม อืม อ่า ใส่น้ำกระเทียมดองด้วย ใส่สดเนี่ย อืม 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 หนวดหมึกเพชรฆาตพี่น้อง อืม อืม ใบโหระพา มาดีอยู่นี่เอง อืม หอม เผ็ดบักพริก คือเบื้องในใจหมอของเขาอ่ะ อืม ล้นโคก ใจหมอของเขา อืม หมึกจำๆพี่น้อง อืม บ้าเบิ่มล่างดีอยู่ละ ถ้าบ่มั่นใจ ตัดทิ้งไปเลย ที่ได้มั่นใจสองสั้น แดดซ่องอีกแล้ว ไปจังไดกับแดดเนาะ เอาท้ายแล้วก่อน แดดกับฝนอยู่เนี่ย หัวกุ้งแซ่บพี่น้อง หัวกุ้งอร่อยมาก เจ้าว่าเอานี่ออกนี่เด้อ อืม โอ้ยเผ็ด อืม เส้นกระปุ้นนึกว่าเส้นสปาเกตตี้พี่น้อง ใหญ่มาก อืม สุดยอด เต็มโต๊ะเลยปะเนี่ย <laughs> อืมจัดไปเลย อืม คือบ่ แซ่บหลายกัน ไป สดน้ำข้าวโพด อืม มันจะหวานข้าวโพด หอม หวานหอมมาก เนี่ยเรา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  แดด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 บัด อืม หนวดหมึก หนวดหมึกเพชฌฆาต อืม แดด บ่ไหวบ่ไหว ยังกินได้ทีอยู่ แดดเห็นไหม อืม อืม อ่า ครับ แดดอะไรพี่น้องเผ็ด ก็จะมันใบว่าแดดก็ได้ เอา พี่น้องลองเผ็ดกินเบิ่งเด้อแซ่บแซ่บ มาเบิ่มกินผู้เดียวก็ได้ซ้ำนี่แหละ อิ่ม ถาดหนึ่งเต็มเกือบเต็มหม้อไหมพี่น้อง ใส่หม้อของเขาเกือบเต็มหม้อแล้ว เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้องแซ่บๆเฮ็ดกินเองเฮ็ดเองแซ่บเอง แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อกดซับสไครบ์น้ำเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป ฝากว่าช่องบ่าวเบิ้มไว้น้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ ช่องพี่เบิ้มพากินพาเที่ยว ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์น้ำ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ความเจ็บจะได้ความไข้จะได้มี ขอให้แต่ความสุขความเจริญพี่น้องทำงานทำการอันใดสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จสุขุสุขคน ผู้ใดกำลังเฮ็ดคลิปอยู่กับความสำเร็จไปไว้สร้างรายได้จาก เฟซบุ๊ก ไปไว้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนเด้อสำหรับคนเฮ็ดคลิปพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มขอลาคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ โอ้ยเผ็ดพี่น้อง จวด ทั้งแดดทั้งฮ้อน